สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ มาเก็บบลูเบอร์รี่กันนะคะ ป่าเปิดแล้วนะคะทุกคน ป่าเงินแสนฟินแลนด์ปีนี้เปิดแล้ว มันเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน สุกแบบว่า สุกสุกดิบดิบ <laughs> บางจุดก็ยังไม่สุกมาก บางจุดก็เก็บได้แล้ว เราก็มาทยอยเล็มๆเก็บตรงไหนที่มันสุกเนาะ วันนี้มากับเพื่อนสาว เพื่อนได้ไปกี่ถังแล้ว ป่านี้ดีมากเลยทุกคน แดดดีแล้วก็ลมดีไม่มียุงเลยชอบมากเลย เพื่อนสาวเก็บอยู่ เดี๋ยวเราไปทักทาย ว่าไงจ๊ะได้กี่ถังแล้ว
ถังที่สี่
ถังที่สี่อ้าวแข่งกันใครจะเต็มก่อน ใครจะเต็มถังก่อน แต่คนนี้เขามาเก็บวันนี้เขาขายแบบว่า ขายแบบขยะนะทุกคน
วันนี้ขายขายขยะไปก่อน
ขายขยะเออ
เพราะว่าทำงานไปด้วยไม่มีเวลา
เขาไม่มีเวลาทำความสะอาด เขาขายขยะ ขยะก็คือเก็บเสร็จจากป่าก็คือเราเอาไปให้ลูกค้าเลยไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เขาเรียกขายแบบขยะ
ถังละสามสิบห้า
เขาขายถังละสามสิบห้า แต่ว่ามุนอ่ะขายไอ้ที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ถังละห้าสิบ มุนไม่ขายแบบขยะ เพราะไม่มีคนซื้อ <laughs> ไม่มีลูกค้าแบบขยะ แต่คนนี้เขามี ก็ดีเนาะ ไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดให้เมื่อยเนาะ พูดถึงว่า ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง สามสิบห้าก็โออยู่นะ ถังหนึ่ง ถ้าเก็บจริงจังก็ชั่วโมงละถัง ชั่วโมงละสามสิบห้ายูโรก็โอเคอยู่นะ อุ้ยลมดีมากเลยป่านี้
ดีเนาะ
เออ
ป่าโลกง่ายสบาย
ป่าโล่ง
เหมือนบนเขาอะที่บนเขาบ้านฉันแต่อันนั้นบนเขาบ้านฉันมันรกมันรกกว่านี้เนาะ
เออใช่ เออ
มันมันมีไอ้นี่ไงที่เขาตัดหญ้ามันไงไอ้ตัด
ป่าโล่งดี
ตัดไม้ ก็เลยเดินลำบากแต่เนี้ยโล่งดีว่ะ
ถ้าป่าโล่งๆอย่างเงี้ยทุกคนเก็บสบายค่ะ ไม่มียุงไม่มีแมลงลมเย็นสบายเลย แต่มันก็ไม่ได้โล่งทุกป่าเนาะ
ค่ะวันอาทิตย์แกหยุดป่ะ
วันอาทิตย์หยุด
เออเรามากันใหม่วันอาทิตย์ไหมเฮ้ยแต่เราเพิ่งตักไปว่ะมันก็จะเตียนเนาะ
ป่าโน้นอ่ะ ได้
ตอนไหน
ป่าที่เราไปดูเมื่อกี้ ข้างในอ่ะ
มันจะมันจะขึ้นทันแล้วเหรอ
ทัน
วันอาทิตย์นะ
เออ
เพราะว่าวันอาทิตย์ฉันก็ว่าง
เออ
ไหมล่ะ
มา ถ้ามา ถ้าถ้าถ้าจะมา
เพราะว่าเพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มันฝนไม่ตกเราฉันดูพยากรณ์อยู่
ก็ป่าเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูกันอ่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะถึงว่าฝนไม่ตก ความสะอาดทีเดียว
เนี่ยคนนี้เก็บสะอาดมาก
ป่านนั้นก็ติดที่ตักจะตาย
เออ
ต้องใช้มือช่วย โอ๊ยเห็นไหมงานไม่เดินนะถ้าฉันนั่งทำไม่เหมือนแกเนาะ
ฉันเออ
แกนั่งได้เนาะ เนี่ยเห็นป่ะมันติดอย่างเงี้ย
ฉันฉันต้องนั่ง คนนี้เขาชอบยืนเก็บ <laughs> ชอบยืนเก็บ
เออชอบยืนคล้อง
เขาไม่ชอบนั่งเก็บ
โอ้ยเป็นดงเลยอะ
นี่ไงเป็นดงเลยเออดงนี้ดกมากเลย
อืมอืม เป็นดง เอาสักสองกระบวนเต็มพอดีเต็มถังพอดีแหละ
ลูกใหญ่ด้วยนะ ลูกใหญ่ด้วย
อืม อยากจะติดแล้ว
ที่ตักใหญ่ๆอะเนาะมันปากมันกว้างนะแต่มันหนักนะเคยเอามาใช้แล้วไม่ชอบ
ที่มันเป็นมั่วหวีเหรอ
ไม่เป็นอย่างนี้แหละเออหรือเป็นมั่วบีก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ ไซส์ไซส์นี้ก็มีเอ้ยไม่ใช่แบบเนี้ยแต่ไซส์ใหญ่ก็มี
ไซส์ใหญ่
ฉันเคยทำพังไปแล้วแล้วมันหาแล้วมันหาขายเอ้ยหาซื้อยากแล้วนะ
ฉันเคย
มันไม่เอามาขายแล้ว
ฉันลองแล้ว มันใหญ่มันตักดีอยู่แต่ว่าพอมันจะเต็มน่ะ
อาทิตย์ก่อนฉันก็ไปดูที่พิสมามันไม่มีมันมีแต่ไซส์เล็กขาย
มันหนัก พอมันหนักมือแล้วมันก็แบบว่าเวลาเราเราเหวี่ยงเราเราไอเนี่ยมัน
ออกแรงเยอะ
เออมันมันหนักมือมันปวดมือไม่ดีแล้วพอเราลากลากไปอ่ะบลูเบอร์รี่ก็เละ เพราะว่ามันไอ้นี่เยอะไง เนี่ยเก็บอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่อยๆ ต้อมไปค่อยๆเก็บไป
ใส่ถุงมือด้วยนะเวลาเก็บ
ต้องใส่ถุงมือค่ะเพราะว่า
ไม่งั้นนะทำความสะอาดยากล้างมือยาก
มันมันดำติดมือ <laughs> มันล้างยาก จะกระเดียมมือด้วยนะถ้าไม่ใส่ถุงมือ คว้าลงไปเกิดเจออะไร
เต็มแล้วเต็มเต็มไอ้นี่แล้วเต็มที่ตัก
เนี่ยแป๊บเดียวคนนี้เก็บเก็บสะอาดเก็บเร็วด้วย
โอ้ย
มีคนถามว่าเก็บแล้วเอาไปขายที่ไหนนะคะของมนจะเป็นลูกค้าเริ่มจากคนรู้จักค่ะทุกคนเริ่มต้นจริงๆนะที่มนเก็บปีแรกๆเนาะก็ขายให้กับ เพื่อนของสามีค่ะเพื่อนที่ทำงานเขาแล้วก็เขาก็จะบอกต่อๆกันไปนะคะทุกคน เราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ พอถึงเวลาเขาก็โทรมาสั่งถึงเวลา ฤดูบลูเบอร์รี่เนาะเขาก็จะเออเนี่ยเก็บไหมปีนี้ราคาเท่าไหร่ เขาก็จะสั่งมาค่ะไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไป เอาไปขายที่ไหนเลยค่ะของมนนะก็คือขายให้กับ นี่แหละคนสั่งแล้วก็ไปส่งเขาอะค่ะ บางคนเขาก็มาเอาที่บ้าน บางคนก็เราก็ไปส่งแล้วแต่ค่ะ
คนจะรวยก็อย่างนี้แหละ
วิถีคนจะรวย
คนจะรวยก็ไม่ต้องหาเงิน
<laughs> นี่มา เข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่กันอย่างกับเป็นหนี้เป็นพันล้านค่ะทุกคนเอ้ย บางคนเขาก็บอกว่านะทำไมแบบว่า ทำไมเขาเรียกอะไรนะ แบบเออทำไมต้องทำไม่เหนื่อยกันหรือไงเข้าป่ามัน มันได้เงินนะเนาะ จะว่าจะว่าได้เงินฟรีก็ก็ไม่ฟรีแต่ว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะช่วงหน้าร้อนอ่ะมันเป็นช่วงหารายได้พิเศษ สั้นๆฟินแลนด์มันหนาวไง ถึงหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
โทรหาแม่อยู่สองเดือนแล้ว
เข้า หน้าหนาวเข้าอู่กันละ เข้าถ้ำกันละ เนี่ยดงเนี้ยเขียว
ไปหาลูกก่อน
ดำสนิทเลย
ไม่รู้เหมือนเสียงตะโกนอะไรหรือเปล่า ไอ้ยัน
ใครที่ดูคลิปแล้วอยากจะมาเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะทุกคนมุนเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆมุนได้นะเดี๋ยวมุนใส่ลิงก์ให้ข้างล่างนะคะเกี่ยวกับพวกวีซ่าพวกค่าใช้จ่ายการเดินทางนะคะรายได้นะคะเก็บยังไงคุ้มหรือไม่นะคะแล้วก็มีคลิปเอ่อเกี่ยวกับประสบการณ์ของคนที่เคยมาเก็บด้วยนะคะลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวมุนใส่ลิงก์ให้ข้างล่างนะคะทุกคน ผลงานวันนี้ค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วค่ะได้ไปทั้งหมดห้าถังนะคะ ห้าถังก็ถังละห้าสิบยูโรสองร้อยห้าสิบยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ แต่ยังไม่ได้เงินนะต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนค่ะทุกคน อันนี้คือ ยังเป็นขยะอยู่นะคะ เพื่อนมุนเขาเก็บแบบเก็บขายแบบขยะนะคะคนนู้นอ่ะเขาได้ สี่ห้าถังเหมือนกันเขาขายสามสิบห้ายูโร บางคนเข้ามาดูคลิปแล้วอยากจะมาเก็บแบบนี้นะคะอันนี้มุนบอกไว้ก่อนว่าเราเราอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะเรามาเก็บเราไม่มีต้นทุนเนาะเราไม่มีค่าเครื่อง ไม่มีค่าเช่าบ้านนะคะไม่ได้มีค่าวีซ่าอะไรเราอยู่ที่นี่เนาะเรามาเก็บแล้วก็ห้าสิบยูโรที่เราได้ก็คือเราได้เลยนะคะเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรแต่ว่า คนที่มาจากเมืองไทยอ่ะบางทีเห็นแล้วอยากมาแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่มาจากไทยเขาต้องมีมีค่าใช้จ่ายเนาะถังเนี้ยพวกมุนได้ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบยูโรมุนได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมุนไม่มีต้นทุนอะไรนะคะก็มีต้นทุนเราก็คือค่าแรงเนาะแล้วก็ค่าน้ำมันรถนิดหน่อยที่มาแล้วก็ค่าถังค่าถังก็หนึ่งยูโรแค่นี้เองค่ะ เพราะว่าบางคนดูคลิปแล้วก็เอออยากมาแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะคนที่ คนที่เดินทางมาเก็บโดยตรงน่ะจะไม่ได้ราคานี้นะคะเพราะว่าเขาเก็บส่งโรงงานเนาะเก็บส่งบริษัทที่เขามาที่เขามาด้วยนะคะ มันก็จะไม่ได้ราคานี้ จะได้ราคาที่ที่ถูกกว่านี้นะคะโรงงานเขาจะรับซื้อ ถ้ามุนจำไม่ผิดนะ กิโลนึงนะคะ น่าจะหนึ่งยูโรหรือสองยูโรนี่แหละแบบขยะนะคะ ถังนี้ก็จะหนักประมาณ เจ็ดกิโลค่ะ มันไม่เหมือนกัน บางคนก็แบบเห็นเราเก็บแล้วอยากมาไง เดี๋ยวให้ไปดูของเพื่อนเพื่อนได้เท่าไหร่ เพื่อนเราได้เท่าไหร่
สี่ถังครึ่ง
สี่ถังครึ่ง อันนี้คนนี้
ใส่กล่องไปแล้วไง อันนี้ใส่กล่องกล่องละลัง
ใส่กล่อง เออคนนี้เขาใส่กล่องขายอย่างนี้
เพราะว่า เอาไปส่งลูกค้าเลย
คนนี้เขาขายแบบแบบขยะเนาะเขาไม่ทำความสะอาดค่ะ
ขยะ
บางทีมีลูกค้าสั่งแบบขยะมา คือขยะก็คือเก็บจากป่าก็คือไม่ต้องทำอะไรค่ะ คือส่งลูกค้าได้เลย ถังนี้สามสิบห้ายูโร ถ้าทำความสะอาดก็ห้าสิบยูโรนะคะ ที่มนขายอยู่ ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ